สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง CORAZON นะครับผมหากน้องๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมหากผู้ติดตามใน YouTube กับ Facebook ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่มีกิจกรรมแจกเพชรนะครับผม แล้วก็วันนี้เราจะสุ่มเช็ดโลกเหมือนเดิมนะ เราจะไปดูนะว่าจะเจอคนประเภทไหนกันบ้างนะ จะเจอคนหัวร้อนหรือว่าจะเจอคนที่แบบว่าพูดจาดีเนาะเราไปดูกันได้เลยเนาะ หากพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ หาห้องกันก่อนนะครับผม อืมห้องไหนดี โอเค เจอห้องแล้ว เพื่อนให้เล่นไหม เพื่อนให้เล่นหรือเปล่า
ไม่
เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้โดนเตะนะพี่
อะไรวะเนี่ย
เปิด เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวแม่ตี
อุ้ย
อันนี้เหตุผลที่ผมเปิดไม่ได้เพราะว่าพออัดคลิปแล้วเสียงมันไม่ได้ยินนะครับ
มีว่าอะไรวะ บีเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาจะไปเปิดเทอมแล้วนะ
เสียงมันไม่ได้ยินนะคือ
อ๋อแม่ตีเลย
ผมอะได้ยินที่เขาพูดนะแต่ว่าพออัดเป็นวิดีโอมามันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผม
ปล่อยแม่ตีไว้พี่เล่นเกมหน่อย
ผมก็เลยเปิดไมค์ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตี
อันนี้เราก็แกล้งบอกเขาไปนะว่าเดี๋ยวแม่ตีนะครับ
โอเคโอเคถือว่านอนกับแม่กดเลยไหมอะ
โอเค โอเค ได้เล่นได้เล่นห้องนี้ไป
ถ้าพร้อมกด
ไป
แล้ว
ท่าเต้นหน่อยดิ
ตบมือไปเลย นี่
ดี เบบีพร้อมยัง
เบบีน่าจะสองของคู่รักนะครับผม
กดได้ยัง
อะไร
เขาน่าจะกลายเขาน่า
หยุดหน้า
ใคร
จะเป็นคน
จอ
กด
ที่ใจเย็นมากนะ
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเล่นเกมแล้วข้าวมันติดในหน้าจอ
ฮะ บีไม่เล่นเกมไปกินข้าวไปนะ
ไปเลยเพื่อน ใช่ ไม่เล่นเกมไปกินข้าวไปนะเข้าใจไหม
โอเคเปิดอาหารไม่ได้
เดี๋ยวจะโดนตีนะนะ
พร้อมยังไอ้อ้วน
อ่ะ แหมพร้อมยังไงอ้วน หวานแหวว หวานแหววเหลือเกิน
บูย่ากูจะหายไหมเนี่ย
เกรงใจผมกับเพื่อนนะครับ
ไม่หายหรอก เมื่อกี้กูทำกับไอ้นี่ไว้ห้าอันกูหาย
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวเราแบกเอง
ไปหมดปิ๊บเลย
เดี๋ยวเราแบกเองไม่ต้องห่วง เดี๋ยวให้เพื่อนเสื้อม่วงแบก ส่วนเราเดี๋ยวเราวิ่งชุบให้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับ โอเค เจอห้องพอดีเลย มา เกมแรกนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะแห้งหรือว่าเราจะแบกเข้าได้ไหมนะ เพราะว่าผมก็เล่นไม่เก่งนะครับผม
ยังไม่นอนเหนื่อยเลยแหละ
แต่เราก็จะพยายามให้เต็มที่นะ
ไม่นอนจริง
อืม
จะบ่นอะไร
อะไร
จะบ่นอะไรตัดการ
เอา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  ไปเลยเพื่อน
ตีตูดเลย
ดี
ไปเลย เดี๋ยวผมสแกนให้ครับ
ไหนอะ
สี่ตัวครับตรงนั้น
ไม่อยาก
สามสี่
เนี่ยพี่
เรดาร์แดงเฉย
ตัวเลย
เหมือนเล่นแจ้นมาเลย
โอ้โหย โอ้โหยถอยให้ไวพี่ตามผมมา ถอยไว
ถอยเลยเพื่อนถอยเลย
ไอ้เหี้ยอย่าไปวัดกับมันเลยวัดไปก็แตกอ่ะชิบหาย
มันเยอะนั่นน่ะ โอ้โหเรียบร้อยร่วงเลย
แม่งมาเยอะ
พี่พี่พี่หลบไป
ผม ไม่น่าเลย
หลบไปหันมาหันมามานี่มานี่
ได้เลยได้เลยหลบแล้วหลบแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
สวยครับ
โอ้ จะไปไม่เจอได้สนุก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งล้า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 ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนสู้ๆ
บีถ้ามึงยิงแล้วกับมันแล้วมึงตายนะ
อ่าเรียบร้อยนะครับทีมเมท
กูยิงไม่โดนแม่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เพื่อนเป็นไร
ก็ไม่ได้บ่นคนในทีมบ่นฝั่งนู้น
เพื่อนเราก็มีอาการแบบว่าร้อนรน
ฮะ
หมั่นไส้ฝั่งนู้นเป็นการส่วนตัว
นิดหน่อยนะครับผม อ๋อหมั่นไส้ฝั่งนู้นนะครับ
สัญญาว่าอะไรเมื่อกี้
อ่ะไอ้นี้ก็
ก็หมั่นไส้มันไงก็ไม่ได้บ่นกับคนในทีม
อ๋อโอเคนะครับผมเพื่อนเขา
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
<laughs> เออเพื่อนใช่ใช่ใช่ใจเย็นนะครับผม
แม่งหมั่นไส้มันจริงนะไอ้เหี้ยแม่งแบบโอ้พี่ผมปืนผมอ่ะยิงไม่โดนมันเลยอ่ะผมพยายามลากตามตัวมันแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับใจเย็นนะครับ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไม่ได้ว่าเรานะครับผมเพื่อนหัวร้อนฝั่งนู้นนะครับที่ยิงไม่โดนหรืออะไรแบบนี้ประมาณนี้
กูฟ้องเมียกูว่าพวกมึงจะเข็ดไอ้เหี้ย
มึงนั่นแหละควายมึงไม่ต้องฟ้องเนี่ย
เนาะ หน้าผมมีสองตัวครับ
บีระวังตรงนี้สองตัวเลยอ่ะ
เออ ช่วยด้วย
ข้างบ้านไม้ข้างบ้านไม้บีข้างบ้านไม้
ที่เพื่อนสองตัวนะซ้ายมือผมสองตัวนะครับผมเมื่อกี้สแกนติ๊กนะ
ช่วยด้วยเอ้ยมันมาแล้วมัน
แกไม่รอดแน่
มาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วตัวนึง
ก็ไปได้ก็ไปได้ปะไอ้
โดนหัวไปนึง
ไอ้เฮียสัตว์ที่ตะไคร่แม่งวี
ร่วงหนึ่ง
ในบ้าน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 
เฮ้ยมาอีกมาอีกแล้วอ้าย
ออก
ในบ้าน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มา
สองตัวเลยบีข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อน ร่วงอีกหนึ่งสวยครับดีนะที่เพื่อนมาซ้อนเราทัน
อ้าวเหี้ย ถ้ากูยิงตายนะ
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนฝั่งนู้นดีกว่าไปเพื่อน ฝั่งนู้นเหลือน่าจะเหลือสองตัวนะครับ
บีสองตัวระวังสองตัวสองตัว
อ้าวเพื่อน
โอ้ยใครจะไปไหวไอ้เหี้ย
สองคนฝั่ง เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน
กูมีห้ายัดขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ปืนเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
อยู่ตรงนั้นนะพี่สองตัวเลยระวังนะ
เริ่มจะมีอาการร้อนนิดหน่อยนะครับผมสองตัวนะฝั่งนี้เดี๋ยวเรารอดักเลย
โอ้ยไม่อยากโลมากบูย่ากูจะแตกอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวเราแบกเอง
แหมกูยากกูแตกมาอีกครั้งงูบ่นไหมล่ะ
แตกบูย่าอะ
ร่วงหนึ่งแล้วครับเหลืออีกตัวหนึ่ง
พี่ลงไป
ดักเลยพอต้องวิ่งมาทางนี้แน่นอน เอาเรียบร้อยวิ่งแบบนี้เรียบร้อยครับ
บูย่าพี่มันครบร้อยอ่ะ
Nice.
โอเคตอนนี้ก็เสมอหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ
มึงโอเวอร์นะไอ้ควาย
เอาโปรมาแบ่งแม่ง
ไม่ต้องเลย
ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วง
เอาไอดีลองเล่นโปร
ผมจะเล่นเต็มที่เลยไม่ให้บูย่านายแตก
ไม่ต้องเลย
เพื่อนไม่ต้องมาทะเลาะกับเรานะครับผมเดี๋ยวเขาก็ทะเลาะกันเองนะครับ
บีกระเป๋าเขาน่ารักไหม
อื
ไม่เห็นบีใส่กระเป๋าอ่ะ
มึงไม่โดดไง
ไม่เลือกไม่หลุดเลือกแบบไม่เห็นกระเป๋าอ่ะ
อ๋อเลือกแบบไม่เห็นกระเป๋ามานะ
แหมไอ้อืม
ฝั่งขวาสามตัวนะครับสี่ตัวเลยไหมน่ะอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
เอาจริงเหรอพี่ เราจะไปทางนี้จริงๆใช่ไหม
น่าจะสี่ตัวผมว่าเดี๋ยวผมอ้อมดีกว่าอ้อมหลังดีกว่าเพราะน่าอยู่ขวาหมดเลยนะครับผม
เฮ้ยพี่มึงเลือดร้อนจังอ่ะกูยิงยังไม่โดนตัว
อยู่
มาแล้วเพื่อนมาแล้วผมมาแล้ว
มึงเลยนะ
นี่มาแล้วมาแล้วหลายตัวหลายตัวหลายตัว
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เพื่อนเจ็บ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 ตัวหนึ่ง
พี่เลือดร้อนจัด
เข้ามาข้างในแล้ว
อีกเขา
ตัวหนึ่ง ไอ้สองตัวไอ้ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยไอ้
กูมองออกอืม
โอ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งโอ้ร่วงหนึ่งแล้วไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยแล้ว
อีกตัวหนึ่งเพื่อน แกตัวเอง หน้าผมอู้จะตายจะตายสวนสวนจังหวะนี้สวนเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งนะครับ
ดี
ไอ้เหี้ย
เอ๊
แล้วไม่พูดขอไปเก็บปืนมัน
เกือบตายนะครับ เกือบแห้งเมื่อกี้ ตอนนี้สกอร์ก็นำมาสองต่อหนึ่งนะครับ
มีที่เลย โอ้ยเหี้ย
นี่นี่ของอยู่นี่เพื่อน
บีเมื่อกี้เขาบอกว่า
ว่า
ให้ตื่นยกแมวใครรถมา
ก็ลืมเหมือนกัน
ขอดูตูดหน่อยดิทำไม ตูดแหลมอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> มาขอดูตรงดูตูดอะไรเนี่ย
จริงๆกูใส่อีกกางเกงนักแข่งมากางเกงนักแข่งแม่งตูดโคตรนูนเลย
เอ้ยเกรงใจเพื่อนกับผมหน่อย <laughs>
วิซ้ายสอง
ซ้ายสองครับข้างหน้าผมตัวหนึ่งนะครับ
ซ้ายสองสยองขวัญเหี้ยแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเข้าข้างล่างแล้วเพื่อน
นั่นไงมันวิ่งไปเอาไอ้ดอก
ได้
เหี้ยมันเอาไอ้ดอก นี่
เข้าดีเข้าดีเข้าดี
รู้สึกว่าขวามือเราจะมีตัวนะ
โอ้ยแย่งคิวกูอีกฮะ ตัวระวัง
เฮ้ยมาแล้ว
บีระวัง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 
อะลวง
ระวังระวัง
โอ้โห
โอเคเหลือสองแล้วครับตอนนี้
เอาหัวเต็มเต็มเลย
โอ้ติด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  น่าจะอยู่ข้างบนนะตัวนี้อ๋อใช่ใช่บนหัวเรานะครับ
ขอได้ไหมขอซองได้ไหม
ไม่เห็น
โอเคได้ยินเสียงแล้วอยู่บนหัวนะ
ขอซองได้ไหม
เอ้า
พี่ช่วยยิงหน่อย
ได้เพื่อนได้มาแล้ว
เอ้า
ยิงแรงมันเป็น
ร่วงครับ
มา
โอเคตอนนี้สกอร์ก็สามต่อหนึ่งนะครับผม
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงเพื่อนบูย่านายไม่แตกแน่นอน
ลูกสองดูขโมย
ไม่รู้นะ
โอ้ย
เรายังไม่ค่อยผมเล่นเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ก็พอเล่นได้นะ
ไอ้เหี้ยคิดว่าให้ลูกซองกู
น้องๆอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนสามารถบอกได้นะครับผม ทำคลิป combo skill ซีซีพี่เล่นตัวนี้หน่อยพี่เล่นตัวนั้นหน่อยได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เกมนี้เราจะปิดเลยไหม มาดูกัน เฮ้ยข้างหน้าตัวหนึ่งเพื่อน
ตรงเขาสองตัวอืม
โดนนะนะ โอ้ไม่โดน ข้างหน้ามีตัวนะเพื่อน
เอาบีบไปทำอะไรคนเดียว
เอาไม่บอกกูกูมาเก็บไอ้วอมาเก็บไม่นี่
รีบ
<laughs>
รีบรีบเก็บแล้วรีบรีบมาเลย
รีบที่เก็บรีบมาเข้าใจไหม
ไปไม่ได้ดิโดนดักอยู่
เฮ้ยเพื่อนร่วงแล้ว
เข้าอ้อมหลังดิโอ้โห
ผมเข้าไปช่วยไม่ได้นะ ผมต้องระวังหลังด้วยนะครับผม หลังน่าจะมานะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูอ้อมหลังให้
เดี๋ยวถ้าเพื่อนเข้าเราก็ซ้อนเนาะ โอเคเพื่อนเข้าเราซ้อนดีกว่า โอเคครับร่วงหนึ่งครับร่วงสองครับ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ร่วงอีกหนึ่งครับเหลือตัวเดียว อยู่ที่เพื่อน โอเค
เยี่ยม
เรียบร้อย
ตายเยี่ยมไม่มีแต่
เกมนี้ก็จบไปอย่างง่ายดายนะครับผม โอเค ดูใคร เอ็ม วี พี นี่ เอ็ม วี พี นะครับผมก็บูย่าเพื่อนไม่แตกเนาะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ช้างยาวดีไหม
อุ้ยช้างยาว
โอ้โหดูมันพูด
ดูพูด
ฮะ
ดูมันพูด
ดี เอเบีย สั้นขยันซอย
กูไม่เล่นแล้วนะ
มีงอน งอน
ฮะ
งอน
อุ้ยอย่า
อย่า อย่า อย่าที่ไปพูดแบบนี้นะ
ไม่
สั้นขยันซอย
นะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม หากน้องๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดว่าใครอยากให้เล่นคอมโบอะไรใน สี่สี่แดงสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวพี่จะมาทำให้นะ และก็อย่าลืมหากผู้ติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่จะมีกิจกรรมแจกเพชรนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ